คู่
หาคาใช่ป่ะ
มาแล้วจ้า มันคือออกมาเยือนแต่ฮะนี่ ที่เคยว่าไว้อยู่บ่อาจารย์
คนไม่หายใจพิษมาแล้วเนี่ย
เอาละครับพี่น้องชาวไทยก็บอกมาแล้วบอกมาแล้วออกมาพายเป็นสียอมยอมครับพลังหนุ่ม79ลำน้ำสีแดงครับแต่แข็งคอยสับประสึกวัดใจกับหนุ่มเมืองน้ำดำพี่น้องจากจังหวัดกาฬสินธุ์จริงใส่กับพี่น้องจากจังหวัดร้อยเอ็ดเจ็บยากนะเอาละเฮ้ยเอาละว่าคู่นี้ใส่กันมาแบบเริ่มเถิดต่างฝ่ายต่างไม่ยอมไม่มีคำว่าผมถอมกันแล้วในสนามรบไม่มีคำว่าพี่ในสนามรบสถานแห่งนี้ไม่มีคำว่าน้องน้องเหนือจะคำว่าน้องใครจะใครจะอยู่ก็อยู่จะจากกันจะช้าได้จะดีบทเบียดเสียดสีตีกันออกมาแล้วอาจารย์เอ้ย
เอาละครับท่านผู้ชม
น้ำเงินพี่แล้ว
แม่อึกกระทึกคึกโคมฟ้าสถานดินสะเทือนครับเทือนกันมาดูไกลๆหัวไวๆหนุ่มเมืองน้ำดำเริ่มขยับนิดๆแล้วเริ่มขยับนิดๆแล้วหนุ่มน้ำเงินหนุ่มเมืองน้ำดำเอาละครับเจอกับพลังหนุ่ม79สาวจึ๊
ทางแดงมันจะไม่ยิ่งเนาะ ไม่ยิ่งนี่ซ้ำไม่ยิ่งตัวตะอองยังว่าอยู่ มาแต่ไม่ยิ่งมันทางเท่าหลังเนาะ เห็นป่ะเนี่ยเยี่ยมท่องกันน้ำเงินนี่วันนี้
บชอบกันคนละทึกมาแล้วจ้า
ใครใหญ่ใครอยู่ใครไม่สู้ลงไปกับคู่นี้ใครดีใครได้ใครไม่สบายก็ไปโกหกเอาแล้วเริ่มตับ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 บักง่ายๆพ่อกับอีง่ายๆเอาแล้วครับใครจะไปใครจะอยู่แล้วคู่นี้เอาแล้วครับหนุ่มมังน้ำดำเริ่มขยับไปเรื่อยเสือจังหวะแล้วเริ่ม่เดินมาเหลือมาเหลือมานิดๆเหลือมาหน่อยๆพลังลงว่ายังไงพลังลงว่าได้เริ่มเสียบแล้วเริ่มเสียบแล้วเอาแล้วเฮ้ยเอาแล้วมาแต่ของตามมาเริ่มตับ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 เริ่มหนีมาแล้วพลังหนุ่มพลังหนุ่มเบียดขึ้นมาพลังหนุ่มเบียดขึ้นมา
ฮะ บ อยู่น้ำเงินมาได้
ว่ายังไงแล้วหนุ่มน้ำดำหนุ่มน้ำดำเริ่มหนีแล้วท่านผู้ชมตอนนี้เริ่มหนีแล้ว
เอาละครับหนุ่มน้ำดำได้ทีครับแกนี้เอาละครับตีแล้วอีกแล้วหนุ่มน้ำดำเริ่มขยับนี้พลังหนุ่มเริ่มเบียดตีเริ่มเบียดตีเริ่มเบียดตีพลังหนุ่มพลังหนุ่มตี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 หนุ่มน้ำในหนุ่มน้ำในสุดท้ายก็ รั่ว เข้าเส้นชัย
โอ้ยข้างมันยกพุ่งว่ะ โอ้มัน
เครื่องยังไม่ร้อน ประกาศผลการแข่งขันครับเรือเที่ยวที่3คู่การแข่งขันเรือในสายเอ ระหว่างเรือพลังหนุ่ม
แดงล่ะโยกพิจารณาเนาะ
79 กับเรือหนุ่มเมืองน้ำดำ ผลการแข่งขันครับคณะกรรมการตัดสินให้ เรือที่อยู่ร่องน้ำ